สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้งโลก สวัสดีแม่เอาบองโอนกรุบกรุบเนี่ย จ้าไงแน่แม่เว็บ ตุยกราวมุเคยกลาน ไปข้างนอกมาเห็นข้าวหลามมาจ้ะหน้าหนาวแล้วเราต้องได้กินนะคะ บ้านเราหน้าหนาวเราต้องได้กินข้าวหลามเนี่ย มาเด้อ <laughs> มากินข้าวหลามกัน กินข้าวหลามกับแม่เว็บ ว่าเอ้ย บอกโดยเถอะ นี่ เดี๋ยวนี้ อ่า อยู่เมืองนอกก็ได้กินถ้าขยัน <laughs> อันนี้ไม่ได้ทำเองนะคะ <laughs> ไปซื้อเขามา โอ้ย มาเลยจ้า กินข้าวหลามกันจ้า หน้าหนาวแล้วเราต้องได้กิน อร่อยดีอยู่ ข้าวหลาม หอมอร่อย ไม่ได้ทำเองซื้อเขา รู้ไหมว่าเท่าไหร่ครับ3 ยูโร แค่นี้3 ยูโรก็คิดเป็นเงินไทยก็100 กว่าบาท 120 130มั้ง 3 3เป็น9 8 3 24 120 บาท บ้านเรา15 บาท เราไม่ได้กิน บ่อยเนาะเรากินนานๆกินครั้งหนึ่งเนาะเราก็ซื้อไปเถอะ คนเดียวก็ แค่ขัดได้อะค่ะ120 บาท ปีละครั้ง ก็ได้กิน ซื้อกิน แพงก็ซื้อเนาะเพราะว่าไม่ได้กินทุกวัน ปีละครั้งก็โอเคอยู่ อืม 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 หมดแล้วเว้ย120 ถ้าคนกินเยอะก็ <laughs> ติดกับฟันก็หมดแล้ว120 บาท <laughs> อันนี้แม่เว็บก็แค่นี้ก็พอ บรรเทาไปได้ มื้อนึง โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย